ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พอดีมีเวลานะครับ ก็เปิดมาดูกราฟคู่ อี ยู นะครับ ก็เห็นจังหวะที่น่าจะทำการเทรดสั้นได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าเราครบเงื่อนไขไหม โอเค แท่งเทียนตอนนี้นะครับ สองแท่งเทียนนี้รวมกันนะครับ ทำให้เกิดรูปแบบแท่งเทียนกลับตัวได้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังนะครับ ว่าทำไมสองแท่งนี้ถึงสื่อความหมายเป็นรูปแบบแท่งเทียนกลับตัวได้ครับ ส่วนที่เหลือครับ เงื่อนไขก็ครบตามหลักการครับ ครบตามหลักการของเงื่อนไขในการเทรดสั้นของเรานะครับ ทั้งแท่งเทียนกลับตัวแล้วก็ การที่ราคานะครับอยู่นอกเส้น Bollinger Band นะครับ หรือเส้น Lower Band เราก็จะเปิดออเดอร์ในฝั่ง Buy นะครับ แต่ว่าตอนนี้ ถ้าราคานะครับไม่ไม่ย่อลงมาต่ำกว่านี้ หรือว่าอยู่ประมาณ หรือว่าย่อลงมาประมาณนี้นะครับ ผมก็จะไม่เปิดเสียงออเดอร์นะครับ เพราะว่าราคาสูงเกินไปแล้วนะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าตกรถนั่นเอง เดี๋ยวลองมาดูครับว่าราคาเนี่ยในแท่งเทียนแท่งนี้เนี่ยจะย่อลงมาให้ผมเปิดออเดอร์ได้ไหมนะครับ ครับ ครับก็ราคาก็ย่อลงมาระดับหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ผมสามารถที่จะตัดสินใจในการเปิดออเดอร์ได้ครับ ผมก็จะไล่เปิดไปเรื่อยๆนะครับ โดยกำหนดต้นทุนเอาไว้ก็คือครึ่งหนึ่ง ของพอร์ตนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมก็จะออกออเดอร์โดยใช้ margin เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งของพอร์ต พอร์ตเงินทุนตั้งต้นของเรานะครับ ซึ่งกรณีนี้ เคสนี้เนี่ยผมอยู่ที่ สี่สิบห้า เหรียญครับ ครับ ตอนนี้ก็ผมเปิดออเดอร์ไปทั้งหมดนะครับ ก็ใช้ Margin ไปเกือบจะ ครึ่งหนึ่งของเงินทุนแล้วนะครับ ก็คือประมาณ ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับ จาก สี่สิบห้า ดอลลาร์ครับ ก็อีกนิดนึงครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่าแท่งเทียนจะวิ่งขึ้นตามที่เราคาดการไว้หรือเปล่านะครับ ก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่ากรณีนี้เราเทรดสั้นครับ เพราะฉะนั้นจุดที่เราได้กำไรจน พอใจในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราต้องรีบปิดทำกำไรออกมานะครับ ครับก็หลังจากที่ราคานะครับได้วิ่งลงมานะครับจนใกล้จะถึง เอส แอล ของเราแล้วนะครับก็มีการปรับตัวขึ้นไปครับตอนนี้กำไรก็ประมาณเอ่อเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำก็คือปิดครับ ปิดทำกำไรก่อนเลยครับ เพราะอย่างที่เราตั้งเอาไว้นะครับว่าถ้าราคาเนี่ยครับวิ่งขึ้นไปแล้วทำกำไรให้เราได้มา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะทำการปิดออเดอร์ทั้งหมดนะครับเนื่องจากว่าเราเทรดในระยะสั้นนะครับ ก็เหมือนกับตีหัวเข้าบ้านครับได้กำไรแล้วต้องรีบปิดครับ ก็กำลังไล่ปิดออเดอร์ไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าออกล็อต ศูนย์จุดศูนย์สอง เนี่ยออเดอร์ที่ออกก็ค่อนข้างที่จะเยอะก็ไม่สนใจครับว่าราคาจะพุ่งขึ้นไปต่อไหมนะครับตอนนี้ปิดทำกำไรอย่างเดียวครับ จำไม่ได้ว่าเปิดไว้กี่ออเดอร์แล้วนะครับ ต้องรีบปิดให้หมดก่อนที่ราคาจะย่อตัวลงมานะครับ โอ้เยอะเหลือเกินครับ แต่เห็นเปิดออเดอร์เยอะอย่างนี้นะครับก็ใช้เงินทุนเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเท่านั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการบ้านอีกอันหนึ่งที่จะต้องบอกเพื่อนๆว่าทำไมถึงเปิดออเดอร์ในจุดจุดนี้นะครับ ขออนุญาตไล่ปิดไปเรื่อยๆนะครับ โอเคออเดอร์สุดท้ายครับ ครับมาดูกันครับสรุปผลกำไรนะครับผมเริ่มที่สี่สิบห้าเหรียญใช้ margin ในการเปิดออเดอร์นะครับครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งของสี่สิบห้าเหรียญนะครับ ก็ประมาณยี่สิบสามเนาะประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามกว่า ก็ทำกำไรรอบนี้ให้ผมหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ครับหนึ่งร้อยกับอีกสองเหรียญนะครับลบสี่สิบห้าก็จะได้ประมาณห้าสิบเจ็ดดอลลาร์ก็เอาไปคูณเป็นเงินไทยแล้วก็ถอนเงินออกมาใช้กันครับอ่าโอเคครับตรงจุดนี้นะครับหลังจากปิดทำกำไรไปแล้วเนี่ยผมจะมีการบ้าน บริเวณนี้นะครับที่ผมจะต้องแจ้งเพื่อนๆว่าโอ้เห็นราคาแล้วเสียดายมากแต่ไม่เป็นไรครับเนื่องจากเราเทรดสั้นนะครับปล่อยมันไปครับ ตรงจุดนี้นะครับทำไมผมจึงตัดสินใจออกออเดอร์นะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับเรื่องการออกออเดอร์ในจุดนี้เนี่ยแยกออกมาต่างหากนะครับให้กับเพื่อนๆในห้องหรือสมาชิกเนี่ยได้ดูกันนะครับก็เดี๋ยวรบกวนติดตามในคลิปถัดไปครับผมสำหรับวันนี้ก็ทำกำไรเรียบร้อยครับจบภารกิจขอบคุณครับ